สวัสดีครับ ผมสีนามจากช่องธรรมพอเพียง วันนี้ก็ได้มีโอกาส มาเที่ยวที่บ้านสุนทรา แล้วก็ได้มา แวะ บ้านศิลปินดังซึ่งเป็นหนังตะลุง สมัยก่อนนะครับนี่ก็คือบ้านหนังแคล้วเสียงทอง แต่ว่าตอนนี้ก็อาจารย์แคล้วก็ได้เสียไปแล้ว มี
เด็กที่ทำทำทำ
สืบทอดก็คือ
อันนั้นจะ
น่าจะเหล่าได้ก็คือ ลูกคนว่าพี่นะครับนี่ก็คือปีกลอย
ได้พอดี
อยากจะให้ปีกลอยได้เหล่าประวัติ โพแคล้ว โพคลาวๆที่เท่าที่จำได้หรือว่าเอารู้ความก่อนเกิดก็แล้วกันนะครับนะ อ่านี่ก็ตอนนี้ก็ปีกลอยก็มาหนังกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับครับลูกของอาจารย์แคล้วคนคนพี่เพื่อนไง
ปีเผือน
คนพี่เพื่อนปีกลอยช่วยเล่าประวัติของอาจารย์แคล้ว น้อยๆดิ
เดิมมันอยู่บ้านข้าว
อ่าเป็นบ้านเกิดนะบ้านเกิดของบ้านข้าวนะ
บ้านเกิดที่บ้านข้าว
บ้านข้าวก็คว้างระดูด
ว่าโดด
อ่า
ซึ่งพ่อแกอยู่บ้านปลาน
อ่าบ้านพลาน
อ่านั่งได้เลยลืมชื่อแล้ว
คือโพก็เป็นนั่งลุงเหมือนกันโพนโพไปก่อน
โอ้ นั่งลุง แต่แล้วแก ได้ไปหัดนั่งกับ ปู่จันแก้ว
อ่าแกแกไม่รู้ว่า แกไปหัดนั่งกับช่วงที่ว่าช่วงนั้นนั้นไม่รู้อายุแต่แกสักกี่ปีได้นะ
แล้วบอกจะทุกเรากันนี่
อ่าแต่ว่าก็คือ เหมือนกับว่าติ้นกำเนิดแกคือคือโผก็เป็นนั่ง
โอ้เป็นนั่ง
โผก็เป็นนั่งก็น่าจะเกิดเหมือนกับว่าเกิดบนโลกนั่งอยู่แล้วนะนะ
อ่า
จึงกันน่าจะ ช่วยหมายตับจับหมายจีก็คืออยู่บนโลกนั่งอยู่แล้ว ก็ถือว่าและกายไปเรียนกับนั่งจันแก้วเพิ่มเติมโดยประมาณนั้น ก็พอหลังจากนั้นนะ
หลังจากนั้นนะแกกลับมาบวชที่บ้านข้าว
กลับมาบวชบานข้าวนั้นตอนนั้นยังเบาๆ
เออบวชเสร็จแล้ว ออก ซึกตึงออกเดี๋ยวเลยนั่ง
เดี๋ยวเล่นนั่งแล้วนะเตียนเล่นเล่นนกลูกแล้ว
เอาโรงแล้ว
เล่นนกลูกแล้วเราได้เรียนกับนั่งจันแก้วเลยก็เล่นนกลูกแล้ว
พอ ออกโรงจากอันนี้มาอยู่แกได้มา มาแลบรถ
อ่ามาอยู่เล่มดูนนะมาแกแกมาอยู่กับเคย
มาแลบรถ พอก็บอกคลิ้งเจอปลือแล้วพวกนี้ลืมชื่อแล้ว
โอ้เรื่องเลยมา
อ่าไปอยู่ที่เล็บรถเสร็จ
ครับ
ก็ว่า อาจารย์ที่ อยู่นั่งได้เคยมั่งปลานี้
ครับครับ
กับ ปูที่เล่มรู้นั้นได้ป้ามา
อ่าอ่า
อ้าประทางไทยวัดสุนทรา
อ๋อกาฟ้ามาควักตีวัดสุนทรา
วัดที่วัด
ครับ
ตุกยังก้องแกควายตาดีควายปีตานอยู่อยู่ที่อาจารย์กลายพี่
ครับครับ ครับ
แหน่ไหนหมด
ครับเพราะว่าสมัยนั้นการเป็นหนังตะลุงเป็นมโนราก็ตามแต่ก็ต้องมีคาถาอาคม
อ่า
เพื่อป้องกันตัวเพื่อป้องกันไอ้เดินทางไปในไอ้คน
เราเราเราก็ทำกันพี่ทีเล็ก
อ่าไอ้คนรักคนชม
ก็ก็ทำกันหมดทำนั่งนั่งโป่หรือเล่นได้
ครับครับ
ก็ทำจนได้เหลือกันยัง
ครับครับก็ทำหมดเรื่องก็ทำกันจนนู้นทำจนว่า
อันนั้นบงบงโขนี่บงโขคน
ครับ
ไปแกล้งกันแกล้ง ตีจัง
ครับ
แกล้งเสร็จ กลับมาถึงเล่นคืนที่ร่องเล่นไม่ได้ บงไม่ดัง
บูมไม่ดัง กล้องกล้องปลูกแล้วเนี้ย
อ่าบงไม่ดังพ่อป้ามาที่อาจารย์ไกล
ครับ
อยู่เจ็ดวัน ทำจนดัง
ทำจนดัง
ลูกติ๊กได้เรียบร้อยทำหมด
ครับ ครับ
ดังเหมือนเดิม
ครับ
ได้ไปเล่นนั่งโต
ครับ
ก็ไปเจอบงอื่น บงนี้บุกเข้าเลยก็ เจ็ดวัน
ครับ
บงดังขึ้นเหล่า
ครับ
ดังเหล่าได้เตี๋ยวเหล่าโต
กับมันดังขึ้นมาเองนี่นะบงนะแต่
โอเคลูกติ๊กขึ้นจำ
จากจากจากไม่ดังกันก็คือดังขึ้นมาเอง
ดังไปเหล่า
นี่คือแต่เล็กแต่ว่าก็ทำกัน
แต่เด็กเพิ่งก็ ก็ใช้ตื้อใช้ยาราดกันแต่เด็ก
ครับครับ อันตอนนั้นแกยังเบาๆเลยนะ
ยังว่าเบาเลยเลย
ยังเบาๆแต่ว่านั่งกา ไม่รู้ว่าได้เล่นหมากเลยไม่นะตอนนั้นนะ
ไม่ได้ยึด
ก็ก็คือไม่ได้ยึดเลยเลยนะเตียวเรื่อยเรื่อย
เรื่องเลยโผล่มาอยู่แหลมโลกครับโผล่ก้าวต้นราครับอ้าลูกโหต้นราเลยเนี่ย
อ่าลูกโขต้นรา
ซึ่ง
ลูกโขนี่เราอัดขึ้นมาเองหรือว่า
อัดกันมาเอง
อัดกันมาเองตอนนั้นเนี่ยนะ
อันนั้นลงลงเบนคนคนที่ช่องเลย
เออยุคยุคร่องเลยตอนนั้น
หยุดร่องเลย
ลุงเบนนั่นนะ ลุงเบนลุงเรือนก็
เอ่อมาหยุดร่องเลยไป
ครับ
ยุคแรกก็ไปปั๊มแต่เตาอกเนาะ
อ๋อป้ามาเตะบ้านข้าวนู่นเนี่ยนะ
เอ่อมันเข้าพอมาอยู่มาอยู่ปลานี้มันไม่ต้องตาม
ครับ
มาอัดปลานี้
แต่ว่าการเดินทางจากบ้านข้าวมา เริ่มดูดก็มันเดินทางยากเลยนะ
ดัดปลู เดินปลูพี่
แต่แรก
ในปลู
มันต้องใช้เวลาเป็นวันๆไว้เดินได้
ถ้าไม่มาเรือก็เดินตัดในปลูมา
ครับ มาทางกวนคลิงนัวนะอันเนี้ยต่างน้อยอ่ะ
หัวเกี้ยว
ทางวัวป่าเกี้ยวเนี่ยนะ
เออ
วัวป่าเกี้ยว
ตอกลิงโอมไปตีเหลา
เราไม่ตากไม่ก็ตีนอย่างเม็ด
อาโรก็ไม่คนเด็ก
ตากตากปลิงเปรต
พอมามาอยู่นี่เสร็จมาบวช
ว่างอีมาได้
โอ้มา มาบวชที่นุรา
เอามาบวชนี้กันเลยนะ
บวชที่นุรา
เพราะว่าแสดงว่าแกมาตั้งเล็กก่อนเบามาเล็กนู้
เออ บวชหนีเสร็จได้ทางกับออกเล่นนั่งโต
ครับ
เล่นนั่งเสร็จ ก็ได้เมียที่ปราณี
กลับมาได้เมียแบบนี้แหละ
ได้เมียปราณีนะ
กลับมาได้กับปลาเลื่อมนั่งเหล็กนู้นนะ
เออ เสร็จแล้วโปเกบุญ เกบุญไปทิ้งเหล่า เวินเรือจุ่ม
ครับ
เครื่องไรจมหมดในเรือเรือ
เครื่องเรือนเครื่องเครื่องนั่งอะนะเครื่องนั่ง
เครื่องนั่ง ร่องแดกไม่รถ
ครับ
ถ้าไปไหน ไปเดินกันไปตึงลงเรือเรือเรือไปจม
อ่าอ่า
พอเรือจมแล้วแกบุญว่า ไอ้ปลดปล่อย
อ่า
แกบวชอาอาตา
บวชบวชลาว
ตรงอันวันผมได้ได้ผมแล้ว
ก็อ๋อ
มาบวช บวชมาติดติดมาจากติดก็น่าจะดี
ครับ
แกติดก็มาทึก
บวชแล้วก็เป็นนักเตะกันเพราะว่าเราอาชีพนายนั่งนี่นะนายนั่งคือ
นักติด เออ
การเล่งนะมันจับอยู่แล้ว
ก้อง แกติดได้หมดก็ไม่อยากให้ทึกไอ้เป็นนักติด
ครับครับ
ตัวลงแกแบบแกตกทึก
ครับ
เป็นลูกๆเมียเมียหลานเต็มป่าในตกทุกกับ
ครับ เออ
ทึกซึ่งแกเล่นนั่งจน
ครับตอนนั้นได้ทุนเลยเลยนะ
เออ เล่นนั่งพอมังมงช่วงผมไปเที่ยวกัน แกเข้าโรงพยาบาล
ครับ
บอกเข้าโรงพยาบาลครับเพราะว่า อันที่ผมจำได้อันผม ยึดนั่งปากว่าเกือบ ยึดไม่ได้เขามาป้ามันต้องปล่อย
ครับเพราะแกมีโรคจำตัวแล้วนะ
ลูกจำตัว
มีโรคจำตัวแกออบอยู่
แกอยู่อยู่กับโม่ทั่วตัว
ครับ
เสร็จแล้วคือลั่งเผือนคือเล่นที่หลานก้อย
ครับ
เข้าโรงพยาบาล ป้งก็ไปอบรม
ครับ
พออบรมเดือนกลับมาตึงไม่ออกที่ ก็ปวไปอันนี้ว่าผม
การเล่นลุงพินเลยนะตอนนั้นนะ
โอ้เล่นตีตีเก้า
เล่น เออตีแปดตีเก้าหัวเจ้า
ตีเป็ดหลึงตีเก้าตีออกหลึก
เออว่างอีหลึก
เสร็จแล้วตีนกตีเดียว ผมมาที่หุ่นเลย
ครับ
ลืมตีเป็ด ตึงเจ้าวานก็รับ หมื่นหนึ่ง
ครับ
แต่ก็ข้อหายเหลือตีไอ้เจ้าเบา มาถึงบ้านก็นั่งต่อเลย
แล้วเจ้าเบาอยู่น้อย
อยู่ไม่ไกลเลย
แต่แต่แต่ว่าเจ้าเบาอยู่ ประจวบแล้วไม่มาถึงนี่วันใจแล้ว
อ๋อ ก็อยู่อยู่แค่เลยไม่ปลื้อเลยแต่แล้วพอไอ้
ไม่เล่นกันสองคืน
พอได้ยินเสียงลูกตัดแกที่เจ็ดเร็ว
ครับ
พอเจ้าบ้ามาเร็วเหือแตกเร็วพวกมันนี้
อ่า
คนตายโรคติดเปียหน้าโรคติดเปียอยู่นู้น
ครับครับ
แต่แล้วพอว่า พอที่ตับหรือไปลงตกนรามโจร
อ่า
ถ้าตกนรามโจรแกเหลือกันเลย
ใช่ไม่รู้นะ
ไม่รู้แกแกเละเละหน้าแกถ้าแกตกนรามแกเหลือกันเลย
โอเคเหลือการนะ
ตัวลงพอเจ้าเบาข้าวบาน
ครับ
แกเหลือ ว่างไปกันพวกมันนี้
ที่เจ็ดเรือนะ
ที่เจ็ดยี่สิบนาทีได้
เรื่องนั่งทั้งหมดก้องแกเด็กแกเล่นในประมาณกี่เรื่องได้
แต่ผมจำได้ทิพร่องเหลือง
สิบสองเรื่องนะเรื่องอะไรมั่งก้องแก
โอ้เชิญบอกจะทุก
แต่ว่าอะไรเรื่องอะไรแต่ต้นว่าเรื่องจิ้งดุงเรื่องอะไรกว้านกว่าอะไร
จิ้งดุงกว้านความัจจาเทวี
อ่า
เอ่อจึงจึกกับน้องฟ้า
ครับ
เสร็จแล้ว ผมจำได้ห้าเรื่อง
ร่วนหมากแกเขียนเองหรือว่ามีเคยเขียนนั่ง
ก็ ก็เขียนไม้
เขาเขียนมาให้นะ
ก็เขียนไม้แต่แกต่อเติม
อ๋ออ๋อ อ๋อเรื่องนั่งกันส่วนมากเขาเขียนมาให้นะ
เขียนเขียนเขียนว่าโคมาเทศแกเติม
เห็น แล้ว แล้วจริงไหมแต่ก็ว่าเรื่องผู้กองยอดรักเห็นว่าของผู้เกลียวเหมือนกัน
อ่า
ผู้กองยอดรักท่านนั่งปลอมเล่นนั่นนะ
อ่า
เห็นว่าเป็นเรื่องของนั่งเกลียวหลวงของผู้เกลียวต้นต้นฉบับ
แก จวนแกอ่ะ แกกันก็เขียนไม้ลก กลางล่างกันแก ทำไม่ได้
เออเตือนหลาวไม้แล้วแต่ว่า <coughs> แกว่าแกเล่นไม่ได้นั่งแนวนี้ พอนั่งแนวแนวบ้านๆใช่ไหมเรื่องผู้กองยอดรัก
อ่า จะลงแกนั่งพรมนะ
ครับ กับนั่งปลอมแกอยากรู้ว่า
ไอ้เอ็ด
ไอเอียดนะเออ
คนบ้านคนอยู่วัดวัดอยู่วัดเดียวเด็กวัดบ้านข้าว
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ก็นั่งพรมอยู่หลงลุ่มอ่ะแกอยู่บ้านข้าวอ่ะ
อ๋อนั่งปลอมมันกับติ้นกำเนิดกับอยู่อยู่นี่เหมือนกัน
ที่กับเดินอยู่หลงลุ่ม อ่า ผมไปเลยที่รับบ้านว่า
อ๋อ
ไปหมด ซึ่งไปเต้าบ้านไกลอย่างนี้อ๋อบ้านนั่งไกลใหญ่เลย
<laughs>
แต่เดี๋ยวนั่งพรมอยู่นี่
แค่เล่นนั่งมาประมาณกี่ปีได้ผู้แคล้ว
ผมก็บอกไม่ได้ แต่ว่าอายุผมมัน อาจอย่างน้อยนายกในอายุผมมันราวหกสิบปีก็เล่น
แกเสียแกแกเสียกี่ปีวะ
เกเทียปีสามสาม
โอ้อายุแต่เด็ก
อายุหกสิบห้า
หกสิบห้านะแกเสีย
ปูหกสิบสี่
เสียหกสิบห้าหกสิบห้ากติประมาณห้าสิบห้าสิบกว่าปีเนี่ย
ถึงปานินปานินหกสิบ หกสิบหกค่ะ อันเราคนพี่น้องก็ตายตามหลังกัน
ตอนนี้แกเสียมากี่ปีแล้ว
อัน
สามสิบสาม
เล็บปีสามสาม
สามสิบสามสามสิบสาม สามสิบกว่าปี ตอนนี้เครื่องนั่งก็ยังยังอยู่ที่นี่นะ
ยัง ยังอยู่พร้อม
ยังอยู่ที่นี่ ก็ไม่ได้เอาไปไหน
เมื่อใครไม่เอา
ลูกๆคือต่อตะกุนมา
มาใหม่
ไม่คนเดียว
แก ผมสั้นนิทานเนาะ แกว่า อย่าเล่นเลยนั่งลำบาก
แกลำบากมาแล้ว
แกลำบากแล้วเปิดออกปักตั้งเลยคืนสักสามรอยเนาะ
เออ ตึนช่วยเหลา เรือนั่งแต่ตึนไปแล้วนั่งกับแกดีว่ามันมีความลำบากอะไรมันปลื้มดิ เตถึงได้มั้ง
โอ้ โอ้ผมเดี๋ยวผมไปไม่ยันลำบากได้เลย
แต่ว่า
มันตรงเลยใจรถเองเร็ว
ไอ้ ไอ้ไรแต่ว่าก็ว่าตกปลนตกไรกันนะเตหน่อย
เอาก็ <coughs> ที่ปล้นเงิน ที่อะไรใต้จะวัดไป โบราณ
ใช่จะอวดจะอวดไปบ่อลออ่าอ่าอ่า
ก็ไปก็จัดการนั่งพรมเนาะแต่ว่า
อ่า
ก็ว่าก็อุกนั่งเกลียวแล้ว แต่นั่งเกลียว พาขึ้นรถมดไปมากินข้าวเตียงจากวัดไอ้ยิกละบาน
ครับครับ แล้วก็ปล้นเรือก็ต่ำเรือตอนนั้น
ไม่ก็อีเหมานั่งพรมนี่
อ๋อก็หมายว่าน้องปลอมเนี่ยนะ
ถึงก็ว่า ก็แรงกว่าเตียววัดมันก็ ก็ตอนนั่งเกลียวเร็ว
อ่า
นั่งนั่งเกลียวนู่นป้ามาเลี้ยง มาเลี้ยงที่ จากวัดนี่
ป่าคนปล้นนั้น
เออ
ป่าคนปล้นมาเลี้ยงไงเลยอ่ะ
มา กินกันเสร็จเตียน
เออ
ยิกละบาน
เออแนวทางแต่แต่แต่ตึนลาวแนวทางแกแปลกๆแล้วนะแนวทางในการใช้ชีวิต
โอ้
เที่ยวนั่งแนวทางแกแปลก
ไปเล่นกระบี่ ลบจากกระบี่ก็ลัก
ๆลักเขาลักเรือ
ลักก็เบีย
ลักก่อเบียร์นี่นะคำตาก็ปล้นนั่นนะ <laughs> ลักก่อเบียร์
พอลักก็เบียแกว่า ถึงจาวานอีมารับพอดี
อ่า
จารำปะก็เบียรู้ยังไงเลย
อ่า
ก็เบียกลัง จาวานนู่นเธอไอ้ลังนี่ไงพวกนี้อะไรไปเด้อ
อ่าอ่า ไอ้เรื่องแต่แต่ว่าไอ้เรื่องแต่เต้นลาวแต่ว่าก็แกกินเบียร์แล้วแก ห่านออกปากกันได้แบบเรือ
โอ้ตั้งดอกปลากินอย่างหมด
ไอ้เจ้าห่านว่าออกปากกันนะ
เออ
เจ้าห่านออกออกว่าออกปากนั่นแกว่าได้ เพราะนั้นเนี่ย
เออได้ปีนี้ก็ให้เบียร์แกเอาทำไมไม่ให้เบียร์ออกปากครับเสร็จ
อ่า อ่า แต่ว่าเห็นว่าแกนั่งกินเบียร์อยู่นู่นนะ
โอ้ก็ไม่เจ็บโป้แก
เออ นั่งกินเบียร์จนว่าปนกาดาษเวลาเป็นว่า
ออกมาว่าอะไรการาดออกจะโรยนี่ ซึ่งแกนทราบประมาณว่า ยายลูกเล่นนั่ง แกว่าถ้าเล่นนั่งเหมือนแต่แกแต่เด็กก็ ลำบาก
ครับ
เปิดออกปากพี่
ครับ
ตึงในอยู่จะมกปาก
ลูก นายกไม่ออกปากเลยนายกไม่มีแล้วไม่มี
เอ อ ตึงแกคิดก็แต่เด็กเนาะ
เออ นายกไม่มีแล้ว
แกว่าไม่ต้องเล่นตึงเด่นรูดนี่ บุ้งกูนี่เข้า
พี่รถเล่นดีผมผมหมายแล้วตั้งหมดลูกแกกี่คนอ่ะพี่
เก่า
ขาวคุณนะ ขาวคุณ เออพี่รถเล่นดี
จะเร็วแก ผมกำทราบบ้านก็แกแกไม่ให้ใครเล่นนี่นั่ง แกว่าลำบาก
แกว่าลำบากแกลำบากมาแล้ว
แกลำบากมาก่อนแล้วแล้วแกรู้ว่าลำบากหรือเล่นนั่ง
อืม
ถึงแกมายอมเล่นเล่นอยู่กับอยู่บายเลย
บายเลยนายก ได้เบี้ยเว้นนายกไม่ใช่เหมือนแต่เล็ก ไอ้เรื่องเดี๋ยวถึงลาว่ามาเทว่า มาก็เมียเนี่ย โผตาไม่ให้ เออแต่ว่าโผตาไม่ให้ว่ะ
เออก็บอกโก้เหล่าปนั้น
เออเราเหล่าความก่อนเกิดกัน ได้นักน้อยน้อยกันแต่มัน
เออเอากันได้ยินได้
อืม เออ
พูดตายเลยเลยจำได้ได้
<laughs> เนี่ยคือ ลูกคนวัวพี ได้มาเล่าความก่อนเกิดกับชีวิต หนังแคล้ว เสียงทอง นะครับนะ ได้มาเล่าน้อยๆเพื่อให้ลูกหลาน ได้เปิด YouTube ฟัง พอเป็นสังเขป วันนี้ก็ผมได้มาเที่ยวได้มาเยี่ยมเยือน ป่าเลื่อม ที่เราได้มากินข้าวกันมาเนี่ยสมัย กล่าวงัด เที่ยวนั่งดู กินข้าวกันอยู่นี้มานอนอยู่นี้มากินข้าวอยู่นี้กล่าวเบาๆสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้รับชมรับฟัง ต่อไป ทางช่องจะไปถ่ายอะไรก็ให้กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอีกรอยสวัสดีครับครับขอบสวัสดีครับครับ